ค่ะทางสถานีรับสัญญาณจะได้ คิว อาร์ เค ห้า นะคะ Peter Full Scale ขอบคุณที่ร่วมทดสอบสัญญาณค่ะ ขอเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ
Echo two four Juliet X-ray Oscar ครับ
Echo two two Victor Lima Zulu เชิญค่ะ
ครับเป้าหมาย Echo two Victor Lima Zulu คิว เอส ไฟเบลิ่งครับ ห้าเก้าครับ เจ็ดสิบสาม
Echo two two Victor Lima Zulu กระแจ้งออกอากาศอยู่ภายในซอยแบริ่งค่ะทางสถานีรับสัญญาณจะได้ คิว อาร์ เค ห้า นะคะ Peter Full Scale ขอบคุณที่ร่วมทดสอบสัญญาณค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ
Echo two four Juliet X-ray Oscar ครับ
Echo two four Juliet X-ray Oscar เชิญค่ะ
สวัสดีครับ Hotel Zero One Alpha Mike Echo two four Juliet X-ray Oscar คิว ที เอช เมกะบางนานะครับ รับสัญญาณ Alpha Mike ได้ คิว อาร์ เค ห้า คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ
Echo two four Juliet X-ray Oscar การแจ้งอากาศอยู่หน้าเมกะบางนานะคะถนนบางนาตราดการรับสัญญาณจะได้ คิว อาร์ เค ห้า ค่ะ Peter Full Scale ค่ะขอบคุณที่ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ